ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม จะเจอผมหนึ่งคลิปนะกันจากช่อง P G Fishing นะครับผม วันนี้ผมก็จะเอาเหยื่อตัวใหม่มา test ไอ้สีใหม่ จิ๊ดริ๊ดยางเป็นสีเหลืองครับ เหลืองเดมอน นี่เลย เอามา test กันครับผม ไป เอาคนนี่ นี่ครับโดนแล้วครับผม จิ๊ดริ๊ดยางครับผม นี่จิ๊ดริ๊ดยาง ครับ ช่อนใช้ประมาณสองสามขีดได้ นี่โดนแล้วครับจิ๊ดริ๊ดยางครับผม เต็มปากเต็มคำครับผม เดี๋ยวก่อนนะ เต็มปากเต็มคำเลย จิ๊ดริ๊ดยางสามเส้นน้ำหนัก ห้ากรัมครับผม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ครับท่านผู้ชม จิ๊ดริ๊ดยางครับผม น้ำหนักห้ากรัมครับผม ขนาดสามเซนครับ เต็มปากเต็มคำครับ กับไอช่อน กับไอช่อน ไอช่อนสวยๆหนึ่งนะ ครับ กับซ่อนชัยกับไอช่อนไซส์สวยครับ นี่ใช้ประมาณนี้เลย นี่ นี่เต็มปากเต็มคำ กับ จิ๊ดริ๊ดยาง ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมจิ๊ดริ๊ดยางนะครับผมขนาดสามเซนครับผมน้ำหนักห้ากรัมครับ ตัวเล็กนะ เอ๊ตกแนวเชิงอนุรักษ์นะครับผม ได้เมื่อกี้ตัวเล็ก เราไม่เอา ปล่อยมันโตก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ บ๊ายบายไปแล้ว ไปแล้ว โดน โดน โดนแล้วนี่ ไอช่อน ช่อนแล้วครับผม ช่อน ช่อนสวยๆกัดจิ๊ดริ๊ดยาง นี่กัดจิ๊ดริ๊ดยางครับผม นี่เลยจิ๊ดริ๊ดยางเต็มปากเต็มคำ ครับช่อนสวยๆครับ นี่ครับจิ๊ดริ๊ดยางครับเต็มปากเต็มคำ นี่เลยใส่ก็ วันนี้เลยครับผม จิ๊ดริ๊ดยางน้ำหนักห้ากรัมนะครับผมสีเลมอนครับผม ขนาดสามเซนครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ จิ๊ดริ๊ดยาง ถ่ายรูป สวยอยู่ครับผม คันที่ใช้คือคันไบซัน เอส ทู นะครับผมเวสิบสองยี่ห้าลอกไดว่าทาทุระ เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับผม นี่เลย นี่เลย คันนี้เลยครับผม เล่นสมิธคอเลยครีมผมก็ไม่ได้มา แล้วผมจะปลดยังไงวะ ฮะ มีคอเลย จุกปะ ฮะ จะปลดไงวะ